สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมีนาแล้วนะครับเดือนนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตรีเทพจะย้ายราศีมฤตยูที่อยู่กับเมษมาถึง7ปีก็จะย้ายราศีเหมือนกันดาวอังคารซึ่งโคจรถอยหลังอยู่ตั้ง4เดือนเดือนนี้ดาวอังคารก็จะย้ายราศีเสียทีนะครับและยังไงฝากกดติดตามช anel โหราพญายักษ์นะครับเพราะในช่วงเดือนเมษาพฤหัสก็จะย้ายราศีอีกเช่นเดียวกันครับและพฤหัสก็จะย้ายออกจากภพมรณะและทำให้คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็จะไม่ต้องวิตกกังวลอีกแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันเป็นทีละเรื่องๆไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับในช่วงนี้เปิดหัวมาวันที่1เวลา 8 โมงครับเสาร์ย้ายราศีเลยและเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริทำให้ช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจ นะครับนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองและก็หงุดหงิดง่ายหรืออาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริแต่อีกมุมนึงนะครับก็เป็นช่วงที่ทำอะไรก็มักจะสำเร็จแบบมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเพราะดาวการเงินและก็ดาวความสำเร็จก็กุมตัวอยู่นะครับและช่วงนี้ติดขัดอะไรก็ปรึกษาเพศตรงข้ามได้ครับหลังจากนั้นวันที่ 8 ดาวมฤตยูครับย้ายราศี ไอ้มฤตยูที่ย้ายมาอยู่ในภพการงานของท่านนั้นบ่งบอกว่าใครที่เล่นโซเชียลอินเทอร์เน็ตไม่เป็นเลยจะต้องหัดแล้วเพราะมันเข้าไปอยู่ในภพการงานแล้วก็2ใครที่ทำงาน handmade มาตลอดอาจจะต้องหาเครื่องจักรหรือเครื่องมือนะครับคอยมาสนับสนุน support ในการทำทุกอย่างให้มันเร็วขึ้นให้มันสะดวกขึ้นครับและในช่วงวันที่ 11 ครับ ดาวพุธก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะเหลือเพียงดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์ในช่วงนี้นะครับท่านก็จะมีพลังงานในการทำงานค่อนข้างสูงแต่อาจจะนะครับกวนโอ้ยหน่อยนึงหงุดหงิดง่ายหน่อยนึงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยนึงก็จะต้องระวังสุขภาพเท่ากับเดือนนี้คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะต้องระวังสุขภาพเยอะกว่าเรื่องอื่นนะ <coughs> แล้วก็ในช่วงวันที่ 15 ครับดาวศุกร์ย้ายออกมาจากภพมรณะแต่ดาวประจำตัวท่านนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะพอเป็นมุมดาวแบบนี้มันก็จะทำให้ท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ระวังเรื่องความเครียดหรืออาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือเดินทางไกล ในช่วงดังกล่าวหรืออาจจะมีการเลื่อนขั้นย้ายที่อยู่เลยจะต้องย้ายเช่นท่านเป็นรองนายอำเภออยู่ก็มีเกณฑ์โยกย้ายให้ท่านเป็นนายอำเภออีกที่หนึ่งก็เลยต้องอะไรครับย้ายที่อยู่ย้ายตำแหน่งอะไรลักษณะนั้นซึ่งอาจารย์มองว่าไอ้ตรงนี้ระวังแค่เรื่องสุขภาพแต่เรื่องงานเรื่องนะครับเรื่องตำแหน่งหน้าที่มันไม่ได้เสียนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปว่าให้ในช่วงเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับพอดาวตกภพมรณะตรงนี้แล้วก็ต้องระวังสุขภาพแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดความวิตกกังวลอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ดูตามนี้เงินหาได้ครับใช้หมดครับเพราะว่าดาวตกภพมรณะถึง3ดวง แล้วไล่ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่30ดาวพุธย้ายออกมาจากภพมรณะเหลือเพียงดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์แน่นอนเป็นดาวคู่มิตรกันก็จะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือครับแต่ข้อเสียคือมันเป็นดาวมรณะด้วยเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะต้องระวังสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดจากน้ำด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันดีกว่าครับช่วงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับอาจารย์จะเปิดสอนออนไลน์และสอนสดในช่วงวันที่29มกราคมนะครับเป็นวันอาทิตย์สามารถจอดรถที่หน้าบ้านได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันนะครับปรากฏว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวความสำเร็จโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักเพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงที่นะครับตั้งแต่พุธย้ายมาในช่วงวันที่22กุมภาพันธ์ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้แฟน มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนหรือมีเกณฑ์จะเจอคนถูกใจในช่วงนี้แต่ทีนี้ดาวพุธมันเป็นดาวรายได้นอกจากจะมีเกณฑ์ได้แฟนได้คนรักแล้วท่านก็จะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากจากคนที่ท่านรักจากคนที่ท่านชอบด้วยแต่ถ้าท่านบอกท่านไม่มีแฟนเลยไม่มีอะไรเลยในช่วงวันที่1จนถึงวันที่11ถ้าท่านยื่นกู้บ้านยื่นกู้รถอยู่นะครับหรือต้องการเป็นหนี้ก็จะมีเกณฑ์กู้ผ่านครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริแต่การกู้ผ่านแบบนี้อาจจะต้องไปซื้อประกันหรือจะต้องมีการวางวงเงินค้ำประกันอะไรสักอย่างซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ท่านเสียเปรียบแต่ถ้าถามว่าได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นะครับหลังจากนั้นวันที่8ดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับใครที่ขายของออนไลน์อยู่ตลาดไม่ค่อยเดินหลังจากมฤตยูย้ายนะครับจะทำให้ด้านการขายของออนไลน์ของท่านดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับและในช่วงวันที่11ดาวพุธตกภพมรณะไปเจอกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องความตายเป็นหมอเป็นขายยา อุปกรณ์การแพทย์ขายประกันหรือนำเข้าส่งออกหรือขายของมือสองช่วงนี้จะมีรายได้ดีเป็นพิเศษแต่ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ว่าอาจารย์ว่าช่วงนี้จะหาเงินได้ง่ายครับแต่หาได้แล้วหมดไปไม่เหลือและไอการใช้แบบหมดไปไม่เหลือเนี่ยดันไปใช้เรื่องของคนอื่นด้วยอาจจะมีหนึ่งคืออุปกรณ์ในการทำงานของท่านมันสึกหลอต้องซื้อใหม่เช่นท่านขับขายรถนะครับขายไอติมปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ที่ท่านขับรถขายไอติมอยู่อาจจะเสียต้องซ่อมหรือท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องนะครับสุขภาพขายประกันหรือต้องซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยมีการซ่อมบำรุงเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับและดาวนั้นเสวยฤกษ์ดีนะครับเพราะว่าหลังจาก วันที่ 12 เป็นต้นไปดาวพุธซึ่งเป็นดาวรายได้นั้นเสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าก็ยังมีรายได้ดีอยู่แต่จะมาเป็นเบี้ยหัวแตกเช่นเคยขายลูกค้าคนเดียวได้ 100,000 อาจจะต้องขายลูกค้า10 คนแล้วก็รวมกัน 100,000 เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นวันที่ 12 ครับอังคารย้ายราศีพอดาวอังคารย้ายราศีท่านจะมีเกณฑ์ได้ของแบบสิเนหาจากคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่เช่น นะครับเขายกที่ดินให้ยกมรดกให้ซื้อทองให้อะไรลักษณะนั้นนะครับก็จะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองแบบผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตามาให้ในช่วงหลังจากวันที่ 12 เป็นต้นไปด้วยและหลังจากนั้นวันที่ 15 ครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะดาวศุกร์ย้ายออกมาดาวอาทิตย์ก็คือเป็นดาวตัวท่านแสดงว่าแม้ว่าตัวท่านจะไปตกภพมรณะทำให้เครียดวิตกกังวลสุขภาพไม่ดีแต่มันดันไปเจอกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินมันก็บ่งบอกว่าช่วงนี้ก็คิดอะไรก็ได้เงินได้ทองกลายเป็นว่าช่วงนี้หาเงินได้ง่ายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าหาได้ใช้หมดแล้วก็เอาไปใช้เรื่องของคนอื่นกลายเป็นแบบนั้นอีกรอบหนึ่งครับและดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินก็จะเดินอย่างไวว่องไวมากๆเลยครับหลังจากนั้นวันที่ 30 ดาวพุธถึงจะย้ายออกมาจากภพมรณะทีเนี้ยการเงินของท่านก็จะดียาวๆแต่ดียาวไปถึงแค่วันที่ 15 เมษาเพราะหลังจากวันที่ 15 เมษาดาวพุธจะกลับมาโคจรถอยหลังอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีสิงห์ถ้าฟังแล้ว เก็บเงินเก็บทองนะครับเพราะดาวพุธจะถอยหลังปีละ3รอบเพราะฉะนั้นเราเจอช่วงมกราไปแล้วเมษาจะมีการถอยหลังอีก1รอบครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปใช้อะไรเยอะมีเงินก็เก็บเงินไว้หรือมีเงินไปซื้อทองคำเก็บไว้ก็ได้เดี๋ยวพอ ช่วงกลางเมษาราคาทองขึ้นท่านก็เอาเงินตรงนี้ไปขายนะครับเอาทองไปขายได้เงินกำไรมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันดีกว่านะครับก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้คนที่ดูอาจารย์เนี่ยประมาณ 500,000 แต่กดติดตามแค่แสนกว่าเองขอกดติดตามให้อาจารย์หน่อยนะไม่ขออะไรมากช่วยกดติดตามช anel โหราพญายักษ์ให้หน่อยครับทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันปรากฏว่าดาวสุขภาพเป็นดาวพฤหัสพฤหัสโคจรอยู่ในบ้านตัวเองเพราะนั้นท่านจะมีเกณฑ์โรคเก่ากำเริบนะครับและก็มีเกณฑ์บินภูมิแพ้ผิวหนังนะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการกลืนอาหารนะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการขับถ่ายด้วยส่วนกิจกรรมที่ไม่ควรไปคือกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำครับไปทะเลไปน้ำตกหรือว่ายน้ำในสระว่ายน้ำช่วงนี้ต้องระวังนะครับและท่านมีเกณฑ์ที่จะลื่นแล้วก็ข้อเท้าพลิกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้ถ้าท่านอายุเยอะๆนะครับระวังเรื่องการลื่นล้มนะครับเพราะมันจะมีเกณฑ์กระดูกหักด้วยก็อยากให้ระวังในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่ 8 มฤตยูย้ายราศีวันที่ 12 อังคารย้ายราศีนะครับช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะครับอยากให้ดูดีๆนะครับมีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์โดนมีดหมอหรือมีเกณฑ์เจ็บตัวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์แนะนำให้ไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยบริจาคเกล็ดเลือดนะครับบริจาคโลหิตหรือไปทำบุญตามศาสนาของท่านนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ไม่ดีและดาวพุธก็เป็นดาวการเงินด้วยนอกจากเจ็บตัวในช่วงนี้แล้วก็จะเสียทรัพย์ด้วยเพราะดาวพุธเป็นดาวการเงินครับหลังจากนั้นวันที่15ดาวศุกร์ย้ายออกมาและดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าไปทีนี้กลายเป็นว่าในช่วงวันที่15มีนาไปจนถึงวันที่14เมษาท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและก็อุบัติเหตุเพราะคราวนี้ดาวประจำตัวคนลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นั้นโคจรตกภพมรณะเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังมีเกณฑ์ผ่าตัดนะครับมีเกณฑ์โดนมีดหมอมีเกณฑ์โดนของมีคมอยากให้ระวังเยอะๆนะครับแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่25มีนาคมด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่30พุธก็ย้ายออกมานะครับทำให้ ตัวท่านนั้นเริ่มดีขึ้นนิดหน่อยแต่จะให้ดีก็คือต้องให้อาทิตย์เนี่ยย้ายออกก่อนซึ่งอาทิตย์เนี่ยจะย้ายวันที่14เมษายนเพราะนั้นในช่วงเดือนนี้อยากให้ระวังสุขภาพเป็นหลักนะครับการเงินการทองพอหาได้นะครับใช้หมดช่างมันแต่ว่าเอาตัวเราให้อยู่รอดปลอดภัยก่อนครับ ต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันดีกว่านะครับว่าในช่วงนี้นะครับเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนจะไปนะครับอาจารย์จะบอกนิดนึงว่าช่วงที่การต่อรองดีที่สุดคือต้องให้ดาวพุธนั้นแข็งแรงนะครับดาวพุธนั้นจะมีช่วงที่แข็งแรงมากๆคือช่วงตั้งแต่วันที่1เวลา 2 ทุ่มจนถึงวันที่3เวลา นะครับ4 โมงเย็นเท่ากับช่วงนี้ถ้าท่านจะคุยงานต่อรองเรื่องเงินเดือนให้คุยช่วงนี้ช่วงที่1ครับและหลังจากนั้นดาวพุธจะเริ่มเสวยราชาฤกษ์นะครับในช่วงวันที่21นะครับจนถึงวันที่ ขอโทษครับวันที่12ครับจนถึงวันที่21นะครับเรียกว่ายิงยาวเลยนะครับก็หลายวันอยู่ประมาณ9วันเพราะฉะนั้นเนี่ย12ถึง21ก็ได้อีกรอบนึงแต่12ถึง21นั้นดาวพุธมันโคจรไปตกภพมรณะเพราะฉะนั้นมุมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นช่วงที่จะคุยงานนะครับอยากคุยเรื่องเงินเดือนช่วงที่ดีที่สุดเป็นช่วงวันที่1จนถึงวันที่3นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่12จนถึงวันที่21ที่ดาวพุธเสวยราชาฤกษ์จะได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเว้นไปครับก็จะกลายเป็นวันที่30เลยที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินออกจากภพมรณะนะก็มีด้วยกันทั้งหมด3ช่วงที่จะสามารถคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนได้ทีนี้เรามาดูงานกันดีกว่าว่าดาวการงานนั้นดาวศุกร์เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ดาวศุกร์นั้นโคจรตกภพมรณะครับแล้วก็เจอกับดาวพฤหัสทำให้ดาวศุกร์เป็นอุดนะครับเพราะฉะนั้นงานจะเป็นงานใหญ่งานหนัก หลายท่านอาจจะมีการเดินทางย้ายงานไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือเป็นงานเกี่ยวกับด้านการซ่อมบำรุงหรือเป็นงานทางไกลที่ต้องเดินทางอะไรลักษณะนั้นครับเพราะดาวศุกร์เป็นดาวตำแหน่งอุดแบบนี้ให้สมัครนะครับบริษัทที่มีพนักงานเกิน 1,000 หรือเป็นบริษัทมหาชนจะดีที่สุดครับและดาวศุกร์เองจะเริ่ม นะครับด้วยราชาฤกษ์แล้วก็หลังจากนั้นครับดาวศุกร์จะเริ่มเข้านะครับสมโนฤกษ์ในวันที่4พอดาวศุกร์ได้สมโนฤกษ์มันจะเป็นอาชีพเฉพาะด้านเป็นอาชีพเฉพาะทางนะครับเช่นเป็นช่างไฟช่างไฟฟ้านะครับช่างเครื่องหรือหมอศัลยกรรมผ่าตัดอะไรลักษณะนะหรือเป็นพวกนวดรักษาก็จะมีอาชีพอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาให้ท่านเลือกทำเช่นถ้าท่านนวดไม่เป็นก็อาจจะไปเรียนนวดเขาสอนด้วยนวดด้วยก็จะทำให้เป็นอะไรเงี้ยนะครับลักษณะการลักษณะอย่างนั้นก็จะมีเข้ามาหลังจากนั้นวันที่ 11 นะครับ ดาวพุธย้ายเข้ามามันก็จะเป็นงานเกี่ยวด้านคำพูดงานด้านเอกสารแต่เป็นงานแปลภาษาหรืองานติดต่อต่างชาติติดต่อต่างประเทศเป็นงานด้านบริการอาจจะเป็นงานโรงแรมนะครับงานรีสอร์ทงานหอพักอะไรลักษณะนั้นเป็นงานด้านบริการเป็นหลักครับและนะครับดาวศุกร์ก็จะยิงยาวไปจนถึงวันที่15 มีนาครับดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีทีนี้ดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์ไปเป็นประแต่อยู่ในภพสุภะซึ่งเป็นเรือนภพที่ดีแสดงว่าจะเป็นงานตัวแทนนายหน้าเป็นงานเลขาหรืองานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปแล้วอาจจะเจอคนถูกใจหรือไปทำกันเป็นทีมก็เป็นไปได้นะครับและการที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ศุกร์จะได้วรโคตมะนวางนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่15เวลา 10 โมงเช้าจนถึงวันที่18เวลาตี 4ช่วงนี้อาจารย์แนะนำนะครับเพราะว่า1ไม่ตกภพมรณะแล้วก็อยู่ธาตุไฟเป็นงานไม่หนักแต่เป็นงานที่ต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ในการตัดสินใจแล้วก็เป็นงานที่มีอนาคตแล้วก็อาจารย์มองว่าถ้าตกงานอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้งานมากกว่าช่วงที่ดาวศุกร์ตกภพมรณะนะครับแล้วก็ช่วงที่ไม่ดีของดาวการงานจะเป็นช่วงที่โดนเอาเปรียบแล้วก็เหนื่อยฟรีนะครับจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่18เวลาตี 4ไปจนถึงวันที่26เวลาตี 4เช่นเดียวกันเท่ากับว่าช่วงนั้นอย่าได้หางานอย่าได้นัดคุยงานอย่าได้นัดสัมภาษณ์งานหรือถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงนั้นก็อย่าเพิ่งเริ่มนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคือ18เวลาตี 4ถึง26เวลาตี 4ช่วงนั้นไม่ควรทำเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับเพราะหลังจากนั้นดาวศุกร์ได้มหัทโนฤกษ์แล้วก็จะดีขึ้นและได้เงินดีงานดีในช่วงวันที่30ครับดาวพุธย้ายออกมาแล้วก็ได้วรโคตมานวางแล้วดาวพุธเป็นดาวความสำเร็จดาวพุธเป็นดาวการเงินด้วยช่วงนี้ก็จะงานไม่โดนเอาเปรียบงานแบบวินวินแล้วก็ผลตอบแทนค่อนข้างดีทำแล้วมีเงินเหลือเก็บเพราะว่าพุธกับอังคารนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนกันจะมีรายได้เข้ามาเท่ากับว่าใครอยากเริ่มงานช่วงวันที่30มีนาเป็นต้นไปเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับก็ทั้งหมดเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานส่วนการรับลูกน้องยังคงต้องใช้ต่างชาติอยู่เช่นเป็นพวกไทยใหญ่พม่าลาวเขมรตามแต่ที่ท่านจะหาได้ส่วนการเปิดกิจการด้วยมุมดาวแบบนี้อย่าเพิ่งเปิดเลยครับเพราะดาวเสาร์ที่โคจรเล็งลักแบบนี้มันเป็นพินทุบาทเปิดไปอาจารย์ว่าจะมีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องลูกค้าเบี้ยวลูกค้าโกงอะไรลักษณะนั้นครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ความรักนะครับก็เหมือนเดิมครับอาจารย์จะเปิดสอนออนไลน์ในวันที่ 28 และเปิดสอนสดที่บ้านอาจารย์ได้เจอตัวเป็นๆเรียนกันเป็นคลาสวันที่ 29 มกราคมเป็นวันที่สามารถจอดรถหน้าบ้านได้หรือถ้าใครอยากอยู่ดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ไลน์ดีโหราพญายักษ์ติดต่อคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้มาดูด้านความรักกันแม้ว่าดาวราหูนะครับจะอยู่กับมนุษยูและดาวราหูเริ่มเสวยฤกษ์ไม่ดีตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาแต่เรามาดูกันสิครับว่ามุมดาวในช่วงเดือนนี้คนที่เข้ามาสำหรับคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างที่บอกนะครับพอดาวเสาร์ย้ายในวันที่ 1 ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริอริแปลว่าคนที่ไม่คู่ควรเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะเนื้อหอมกับทั้งคนเก่งคนดีคนมีความสามารถและคนที่ไม่เหมาะสมกับท่านเช่นท่านเงินเดือน 500,000 อาจจะมีคนเงินเดือน 7,000 มาชอบมาจีบท่านเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ท่านจะต้องคัดกรองแล้วก็เป็นช่วงที่ท่านมีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนด้วยเพราะดาวใจท่านเป็นประทำให้ท่านนั้นขาดความมั่นใจไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอะไรลักษณะนั้นครับแล้วตัวดาวพุธเอง มันเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวลาภะแปลว่าความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้ลาภเป็นคนรักนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่8นะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งแต่จะเป็นสาย dark ครับไม่เจ้าชู้การพนันก็สุรายาเมาหรือไม่ค่อยจริงใจคบท่านแล้วเดี๋ยวก็เลิกนะครับก็จะไม่แนะนำเท่าไหร่ดูตามนี้แม้ว่ารายได้เขาจะดีการงานเขาจะดีแต่อาจารย์ว่ามันจะคบแบบไม่ค่อยดีแบบเบียดเบียนกันมากกว่าแล้วก็เป็นคนมี dark side เช่นคบกันอาจจะต้องหยิกตัวท่านอาจจะกัดตัวท่านให้เป็นแผลหรือเป็นพวกซาดิสหรือเป็นวิตถารอะไรเงี้ยก็อยากให้ระวังตรงนี้หน่อยหลังจากนั้นวันที่8มนุษยูก็ย้ายออกแต่มนุษยูก็ยังถึงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ถ้าจะเริ่มรับใครสักคนคบใครสักคนแนะนำให้เป็นหลังจากวันที่12ไปแล้วครับให้อังคารมันย้ายก่อน พออังคารย้ายมานะครับแบบนี้เริ่มดีครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่1รายได้ดีครับแล้วก็อาจจะเจอกันแบบเป็นเพื่อนแนะนำนะครับหรืออาจจะเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็เป็นคนที่หาเงินค่อนข้างเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับและต้องระวังนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้การันตีว่าจะมีการคบซ้อนกันเกิดขึ้นคือไม่ได้คุยกับท่านคนเดียวเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านไม่เจ๋งไม่เด็ดพอก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับแต่ว่าข้อดีก็คือจิตใจดีหน่อยครับแล้วก็การเงินดีแต่ข้อเสียคือเปลี่ยนใจง่ายวันนี้อยากคิดถึงก็คิดถึงวันนี้ไม่อยากเจอก็ไม่อยากเจออะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่15ดาวศุกร์ก็ย้ายราศี และดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีด้วยทีนี้ดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวท่านมันตกภพมรณะไปแล้วเพราะฉะนั้นการคบกันมันจะทำให้ท่านเครียดวิตกกังวลแล้วก็ไม่สบายใจเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้รอให้ดาวอาทิตย์ไปอยู่กับดาวราหูในราศีเมษในช่วงวันที่14ดีกว่าแต่ถ้าท่านอยากรู้ว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่งคบแบบไม่เปิดเผยมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีแต่จะเป็นคนที่ปากสุนัขหน่อยคือพูดไม่คิดพูดแล้วสร้างปัญหาอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ลักษณะงานก็จะเป็นงานที่ทำแบบเป็นจ็อบไปอะไรลักษณะนั้นครับและดูตามนี้น่าจะเป็นคนที่เคยมีแฟนหรือเคย คบกับใครนานๆแล้วเลิกกันมาก่อนลักษณะนั้นหลังจากนั้นวันที่ 30 ดาวพุธย้ายราศีนะครับทีนี้จะเจอเป็นคนพูดตรงกวนตีนนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีนะครับช่วงที่ไม่ควรรับใครเข้ามาอาจารย์ก็มองว่าเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ตกภพมรณะเพราะคบแล้วท่านเครียดคบแล้วท่านไม่สบายจะไปคบทำไมถูกไหมก็รอช่วงดีๆดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องความรักทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วบ้างนะครับแฟนท่านจะหาเงินได้ค่อนข้างดีแต่ช่วงนี้เหมือนแฟนท่านเอาแต่ใจขี้น้อยใจแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตไปกับเรื่องอะไรไม่รู้เช่นติดเกม ติดการพนันนะครับหรือปาร์ตี้กันรัวๆอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลแล้วก็ให้เหตุผลกันอย่าเพิ่งชวนทะเลาะนะครับเพราะช่วงนี้เขาจะค่อนข้างหัวรุนแรงนิดนึงเหมือนว่าเขานะหาเงินได้เยอะก็จะอยากจะใช้เงินบ้างหลังจาก12ไปการพูดคุยการอะไรต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าอาจารย์ว่าถ้าใครมีแฟนแล้วไม่แนะนำให้ย้ายงานเปลี่ยนงานหลังจากนี้ไปนะครับแล้วก็ดูตามนี้แฟนท่านจะค่อนข้างมีรายได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเฮงแต่ที่เสียคือได้มาหมดไปเก็บเงินไม่อยู่เท่านั้นเองส่วนด้านสุขภาพอยากให้ระวังช่วงวันที่1จนถึงวันที่12มีนาคมครับหลังจากนั้นดูแล้วไม่น่ามีอะไรอาจจะมีเป็นภูมิแพ้เป็นโควิดบ้างแต่ไม่ได้หนักหนาอะไรมากครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ